สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องขายลูกกิน ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง อี พี นี้เสนอเป็นตอนอวสานนะคะ ลงมาลงมากันได้แล้ว สาวๆลงมากันเร็ว สาวๆที่พากันนั่งมากับรถตู้ ต่างพากันงัวเงียจากอาการง่วง และยังไม่ส่างจากอาการเมารถ และหนึ่งในนั้นก็มีงามตา หญิงสาวที่นั่งมาด้วย มาลงมากันได้แล้ว ป้าระเบียบหรือว่าเจ๊ระเบียบ ที่คนเขาเรียกกันติดปากว่า เจ๊เบียบ ได้เดินออกมาจากบ้านอีกหลัง ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ ที่ถูกจัดไว้อย่างเป็นสัดส่วน ทั้งลานจอดรถที่มีขนาดใหญ่ โดยรถที่จอดนั้นก็จะมีทั้งรถเก๋งยี่ห้อหรู และรถตู้หลายคัน เด็กผู้หญิงทั้งสี่คนที่มาจากบ้านนอก ต่างพากันงัวเงีย และเดินลงมาจากรถตู้ นางสายใจ มาพาเด็กทั้งสี่คนไปพักผ่อนก่อน หาข้าวหาน้ำให้พวกเขากินด้วยล่ะ อีกสองสามวันค่อยสอนงาน ค่ะเจ๊ สายใจ แม่บ้านวัยกลางคน เดินมาพาเด็กหญิงทั้งสี่ ไปพักตามที่ป้าระเบียบ หรือว่าเจ๊เบียบได้สั่งการเอาไว้ ตามฉันมาทางนี้จ้ะเด็กๆ สายใจ หรือว่าป้าสายใจ แม่บ้านที่คอยดูแลและรับใช้ คุณระเบียบ ได้พาเด็กทั้งสี่นั้นเดินมาที่ตึกอีกหลัง โดยสายใจได้เดินนำหน้า และเด็กทั้งสี่คนก็เดินตามหลังเธอมา เด็กทั้งสี่คนมาถึงบ้านพัก ซึ่งเป็นบ้านพักหลังขนาดกลางที่ถูกแยกออกมาจากบ้านหลังใหญ่ งามตาเดาได้ว่านี่คงเป็นบ้านของคนงาน ป้าระเบียบจึงให้เด็กสาวทำงานอะไรกันนะ เธอคิดในใจ จะว่าแม่บ้านก็ไม่ใช่ หรือว่าป้าระเบียบนั้นจะให้พวกเธอมาทำงานเป็นพนักงานล้างจาน แต่พอหญิงสาวมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นว่าจะมีร้านอาหาร หรือว่ามีร้านค้าแต่อย่างใด ด้วยความสงสัย งามตา เธอจึงถามป้าสายใจไปว่า ป้าจ๋า ป้าสายใจจ๊ะ คุณระเบียบ เอ้ย เจ๊เบียบ จะให้พวกฉันมาทำงานอะไรด้วยจ๊ะ สายใจเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบงามตาไปว่า ก็มาทำงานบริการนะสิ พวกเอ็งไม่รู้เหรอ หญิงสาวทั้งสี่คนหันหน้ามามองกัน ทุกคนต่างทำหน้างงๆ ก่อนที่จะมีคนในนั้นพูดขึ้นมาว่า งานบริการอะไรกันจ๊ะ แล้วมันยากไหมจ๊ะป้า สายใจส่ายหัวแล้วจึงตอบว่า มันก็ไม่ยากหรอก แรกๆพวกเอ็งก็คงกลัว แต่เดี๋ยวอยู่ไปก็จะชินเองนั่นแหละ ใครโชคดีก็อาจจะมีคนรับเลี้ยง ป้าสายใจยิ่งพูดพวกฉันก็ยิ่งงง ใครกันล่ะจ๊ะ จะมารับเลี้ยงพวกฉัน เออเออ เดี๋ยวพวกเอ็งก็รู้ สายใจตัดบท สายใจพาเด็กทั้งสี่คนมาถึงห้องพัก ซึ่งเป็นห้องโถงที่มีเพียงแค่ที่นอนเป็นฟูกบางๆ และมีห้องอาบน้ำและห้องน้ำใช้รวมกันเพียงห้องเดียว พวกเอ็งก็พากันพักผ่อนเอาแรงก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะให้คนเอาข้าวเอาน้ำมาให้ ขาดเหลืออะไรก็บอกป้าแล้วกัน ป้าไปละ ป้ามีงานต้องทำอีกเยอะ สายใจเดินเข้าไปอีกฝั่งของบ้าน งามตา หญิงสาวยังไม่หายสงสัย นี่พวกเขามาทำงานอะไรกันนะ แล้วเงินที่ว่าเจ๊ระเบียบนั้นจะส่งกลับไปที่บ้าน ใครกันล่ะที่จะเป็นคนส่ง หญิงสาวได้แต่คิด แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าจากการเดินทาง และนั่งรถมานานหลายชั่วโมง หญิงสาวทั้งสี่คนจึงได้พากันหลับไป เรียบร้อยไหม สายใจ เจ๊ระเบียบถามแม่บ้านเพื่อเช็คว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ เรียบร้อยดีค่ะเจ้ ดีมาก อีกสามวันพวกเด็กๆก็จะเริ่มงานกันแล้ว สายใจเองที่อดสงสารเด็กๆไม่ได้ แต่ก็ต้องทำใจ เพราะว่าทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่สมัครใจมา จากความเต็มใจจากพ่อและแม่ สายใจแม่บ้านถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะไปทำงานของตนเอง ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ห้าวันต่อมา หญิงสาวที่ถูกพามา จึงได้พามาทำงาน หญิงสาวที่มาจากบ้านนอกที่เพิ่งหายเหนื่อยจากการเดินทาง แต่ทุกคนก็ต้องตกใจ แล้วก็หวาดหวั่นเมื่อเจ๊ระเบียบได้สั่งให้คนนำเสื้อผ้าและชุดแต่งหน้ามาจัดการแปลงโฉมให้กับพวกเธอ นี่พี่จะทำอะไรพวกเราจ๊ะ งามตาถามขึ้นด้วยความสงสัย เมื่อเห็นสาวสองมาพร้อมกับชุดและเครื่องแต่งตัว หญิงสาวสองจึงพูดขึ้นว่า เอ้า ก็มาแต่งตัวให้พวกหล่อนยังไงล่ะจ๊ะ ถ้าไม่แต่งหน้าแต่งตัว แล้วจะมีคนซื้อหรือยัง ลิซ่า สาวสองคนดังกล่าวได้พูดขึ้น ทำให้งามตากับเพื่อนทั้งสามคน หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เร็วๆเข้า รีบเปลี่ยนชุดเข้าสิ เดี๋ยวรถมารับ ช้าโดนเจ้ด่า ฉันไม่รู้ด้วยนะ ทุกคนต่างพากันทำตามคำสั่งของสาวสองด้วยความหวาดกลัว และเมื่อทุกคนแต่งตัวและแต่งหน้าเสร็จแล้ว รถตู้คันดังกล่าวก็ได้มารับเด็กหญิงทั้งสี่คน ไปขึ้นรถไปกันได้แล้ว รถตู้ที่กระจกทั้งสี่บานนั้นติดฟิล์มสีดำทึบ ได้ขับมาถึง ซึ่งเป็นบาร์แห่งหนึ่ง และที่นี่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ แล้วส่วนมากก็มักจะเป็นผู้ชาย แต่ถ้าว่าก็จะมีผู้หญิงที่นั่งอยู่ แล้วก็จะเป็นหญิงสาวแต่งตัวในชุดวาบวิว และหนึ่งในนั้นก็จะมีเจ๊ระเบียบ ที่ยืนคุยกับชายวัยกลางคน ท่าทางมีเงินอยู่หลายคน เสี่ยคะ ต้องการแบบไหนคะวันนี้ เจ๊เบียบได้ถามกลุ่มผู้ชายวัยกลางคนกลุ่มนั้น ก่อนที่หญิงสาวทั้งสี่คน ได้พากันมานั่งลงที่โซฟาตัวยาว หญิงสาววัยแรกแย้มที่ถูกผัดแป้งแต่งหน้าอ่อนๆ ผิวขาวผ่องพรรณสลับกับแสงไฟสีนวลเข้ากับชุดที่พวกเธอนั้นสวมใส่ได้อย่างลงตัว มีเด็กใหม่มาหรือเจ้ เสี่ยได้ถามขึ้น ใช่แล้วค่ะเสี่ย ใหม่ๆ ซิงๆเลยนะคะเสี่ยขา บรรดาเสี่ยเสี่ยที่มาต่างพอใจมาก เมื่อหันไปมองเด็กสาวที่เจ๊ระเบียบนั้นได้แนะนำแล้วพาตัวมาให้ดู พวกเสี่ยทั้งหลายได้พากันเลือกหญิงสาวกันทีละคน ไปสิหนูๆ ไปดูแลเสี่ยในห้องนะจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องกลัว ด้วยความใสซื่อและไร้เดียงสา เด็กสาวทั้งสามคนจึงได้เข้าไปในห้องกับชายวัยกลางคน ที่เรียกกันว่าเสี่ย งามตาเธอเองก็ได้เข้ามาในห้องกับเสี่ยที่มีชื่อว่า เสี่ยกำแหง ซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลและร่ำรวยมากในย่านนี้ แต่เมื่อมาถึงห้องด้วยความหวาดกลัว เสี่ยกำแหงจึงได้เข้ามากอดและเริ่มลวนลามเธอ ทำให้หญิงสาว สั่นไปทั้งตัวและทั้งความหวาดกลัว น้ำตาเธอไหลพราก หลั่งรินออกมาเป็นสาย พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย ทันใดนั้นเอง เสี่ยกำแหงจึงได้หยุดการกระทำนั้น ที่เป็นการบังคับจิตใจของหญิงสาวนั้นลง ก่อนที่เขาถามหญิงสาวไปว่า เธอโอเคไหม หญิงสาวพยักหน้า และได้เล่าให้เสี่ยฟัง ถึงเหตุผลที่เธอนั้นทำไมถึงได้มาที่นี่ เสี่ยกำแหงจึงเกิดสงสารงามตาเข้า เสี่ยจึงพูดว่า รับเงินนี่ไว้ ถ้ากลัวแล้วก็กลับบ้านเธอไปซะ ถ้าเธอไม่เต็มใจทำงานที่นี่ ก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องบอกเจ๊ระเบียบล่ะ ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเธอ เธอคงรู้นะ ว่าจะต้องทำอย่างไร งามตาขอบคุณเสี่ยกำแหงที่เอ็นดูเธอ ขอบคุณเสี่ยมากนะคะ แล้วทั้งสองก็ได้ออกมาจากห้องนั้น งามตาได้มาบอกกับเจ๊ระเบียบว่า จะไม่ขอทำงานที่นี่อีกต่อไป เธอจึงได้นำเงินทั้งหมดที่เสี่ยกำแหงนั้นให้คืนเจ๊ระเบียบไป ฉันจะไม่ทำงานที่นี่นะคะเจ๊ แล้วก็นี่เงินที่เจ๊จ่ายให้กับพ่อกับแม่ของฉัน ต่อให้ลำบาก หรือว่าอดอยากแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมขายศักดิ์ศรีและจิตวิญญาณของฉัน อย่างเด็ดขาด น้อยแน่อีนางคนนี้ เสี่ยจะขอดูแล เอ็งยังจองหองอีก งามตาไม่ฟังในสิ่งที่เจ๊ระเบียบพูดเลย เธอเดินออกจากที่ตรงนั้นมาอย่างไม่สนใจ ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ไป ไปให้มันรอดเถอะ นางอวดดี อย่ากลับมาขอข้าวฉันกินก็แล้วกัน หญิงสาว เดินปาดน้ำตาและได้หางานทำ เป็นตายร้ายดียังไง ฉันก็จะไม่ยอมขายตัว งามตาพูดกับตัวเอง พร้อมทั้งน้ำตาที่ไหลรินออกมา หญิงสาวเดินหางานทำอยู่หลายวัน จนในที่สุดเธอก็ได้งาน เป็นพนักงานร้านขาย ซึ่งเป็นร้านขายกาแฟที่เปิดใหม่ โชคดีมากที่ร้านนี้มีห้องให้พนักงานได้พักอาศัยด้วย ถึงแม้มันจะคับแคบ แต่ถ้ามันช่วยให้ประหยัดได้ หญิงสาวก็ยินดีที่จะอดทน งามตาเก็บออมเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ ประหยัดกินประหยัดใช้ เธอแบ่งเงินเป็นสัดส่วน แบ่งส่งกลับบ้านให้กับพ่อและแม่ของเธอ หญิงสาวได้นำเงินบางส่วนไปสมัครเรียนภาคสมทบ งามตาทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วย ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเหนื่อยสายตัวแทบขาด เธอก็ต้องอดทน หญิงสาวทำงานอยู่นานหลายปี จนในที่สุดหญิงสาวก็ได้เรียนจบปริญญาตรี แต่เธอก็เลือกที่จะไม่บอกให้พ่อกับแม่เธอรู้ จนในที่สุด งามตาได้งานที่บริษัทใหญ่ เธอจึงขอลาออกจากร้านกาแฟแห่งนั้น เจ้าของร้านที่รักและเอ็นดูเธอต่างก็เสียดาย ในฝีมือการทำงานของเธอ แต่ถ้าเพื่ออนาคตที่ดีกว่าทุกคนก็ยินดีกับงามตาด้วย หญิงสาวตั้งใจทำงานที่ใหม่ เก็บออมเงินอยู่หลายปี จนเธอนั้นมีเงินซื้อคอนโดเป็นชื่อของตัวเอง งามตาที่มีประสบการณ์จากการทำงานร้านกาแฟเล็กๆ เธอจึงได้นำเงินไปลงทุนเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง ทำให้หญิงสาวมีเงินเก็บเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ จนเธอนั้นมีรถและมีลูกน้องที่คอยขับรถให้ เมื่อมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้ว หญิงสาวจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านนอก เพื่อบอกความสำเร็จนี้ให้กับพ่อและแม่เธอได้รับรู้ รถคันใหญ่ได้มาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆของเธอ หญิงสาวเดินลงมาจากรถ เธอมองไปที่สิ่งรอบๆตัว แม่ เธอร้องออกมาพร้อมทั้งน้ำตา งามตา มารดาที่รอคอยบุตรสาววิ่งเข้ามาสวมกอดลูกด้วยความคิดถึง ลูก แม่จ๋า งามทำสำเร็จแล้วนะจ๊ะแม่ งามตามารับแม่ไปอยู่ด้วย เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ทั้งพ่อและแม่ก็พากันร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจและปลื้มใจที่ลูกสาวของตนนั้น สามารถทำทุกอย่างที่สำเร็จได้ พ่อขอโทษนะลูกที่ส่งลูกไป ผู้เป็นพ่อหยุดพูดก่อนที่ลูกสาวนั้นเข้ามาจับมือพ่อเอาไว้ แล้วเธอพูดว่า พ่อช่างมันเถอะจ้ะ เรื่องมันนานมากแล้วนะ อย่าไปจำมันเลย สามคนพ่อแม่ลูกสวมกอดกันแนบแน่น พ่อกับแม่ไปอยู่กับหนูนะจ๊ะ พ่อกับแม่คงจะต้องอยู่ที่นี่นะลูก ว่างๆลูกก็มาเยี่ยมพ่อกับแม่นะ หญิงสาวจึงตามใจพ่อกับแม่ของเธอ โดยที่เธอนั้นได้สร้างบ้านหลังใหม่ และหมั่นมาดูแลท่านทั้งสองอยู่เป็นประจำ ทำให้ทุกคนมีความสุขมาก